สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้องสัตว์แล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนน้องตุ๊กก็ใส่เสื้อฟาร์มควายของพ่อยงอยู่แล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะทุกคนน้องตุ๊กก็ไม่มีอะไรที่จะแบบว่าตอบแทนพ่อยง วันนี้ก็เลยจะขอแบบ อ่ารีวิวฟาร์มพ่อยงนะคะซึ่งน้องตุ๊กเองก็ขออนุญาตแล้วและพ่อยงก็ยินดีให้น้องตุ๊กรีวิวฟาร์มด้วยนะคะน้องตุ๊กเองก็ดีใจมากเลยที่พ่อยงอนุญาตให้น้องตุ๊กรีวิว นี่เลย รีวิวฟาร์มควายงามนะคะทุกคนคือน้องตุ๊กเองก็ชอบในความควายงามของพ่อยงมากเพราะว่าเป็นควายที่เท่าที่น้องตุ๊กเคยเห็นนะคะทุกคนเป็นควายที่แบบ งามแล้วก็งามมากๆเลยทุกคนแบบ ป้าดสวยมากๆเลยนะคะทุกคน ส่วนวันนี้นะคะทุกคนก็ น้องตุ๊กอยากจะมาพูดเกี่ยวกับอ่าคนไทยไม่ใช่ว่าจะชมคนไทยอะไรนักหนานะคะทุกคนคือความจริงแล้วเท่าที่น้องตุ๊กรู้จักคนไทยมาแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนมานะคะก็คือ คนไทยเอาจริงๆเป็นคนที่แบบพูดจริงแล้วก็ทำจริงนะคะ แบบเวลาพูดอะไรออกมาแบบรู้น้องตุ๊กรู้สึกว่าพูดจากใจจริงออกมาพูดออกจากใจแท้มาแบบนี้ทุกคน ทำให้น้องตุ๊กแบบชอบแล้วก็ อ่ารักคนไทยนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าเพียงแต่คนไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนประเทศไหนหรือว่าเป็นคนต่างประเทศก็น้องตุ๊กเองก็รัก รักแบบ ที่เข้ามาดูคลิปน้องตุ๊กรักในที่ให้กำลังใจน้องตุ๊กตลอดแบบไม่เคยแบบที่จะแบบว่าเหยียดหยามหรือว่า ไม่เคยที่จะแบบรังเกียจคนจนแบบน้องตุ๊กอะแบบทำให้น้องตุ๊กมีความรู้สึกว่า เออ รู้สึกว่าคนไทยหรือว่าคนทุกๆคนที่เป็น เอฟ ซี นี่คือแบบหวังดีกับน้องตุ๊กสุดๆเลย แล้วก็เฮ็ดให้น้องตุ๊กมีอ่า มีความดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใน เอฟ ซี ทุกๆคนเลยเนาะที่แบบให้กำลังใจแล้วก็ อ่าให้ความคิดเห็นต่างๆเข้ามาเม้นตักเตือนในยามที่น้องตุ๊กเฮ็ดผิด อ่าต้องขอโทษกับเสียงข้างหลังด้วยคือเพิ่นยังปูกะโหลกบ่ทันแล้วนะทุกคนมันก็จะมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กหน่อยนึงเนาะ แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวฟาร์มเนาะทุกคนก็เป็นฟาร์มควายงามของพ่อยงเนาะน้องตุ๊กเองอาจจะเว้าภาษาไทยบ่ค่อยคล่องหรือว่ามันบ่ชัดในบางคำกะขอโทษขออภัยนำเด้อเดี๋ยว อ่า ซึ่งน้องตุ๊กเองกะบ่ได้มีเป็นอ่าวิดีโออะไรยืดยาวแบบน้องตุ๊กก็มีแต่อ่าขออนุญาตขอเอารูปควายพ่อยงมาลงใน YouTube ของน้องตุ๊กเนาะซึ่งน้องตุ๊กเองก็ขออนุญาตแล้วเนาะ ใส่เสื้อกะเสื้อตัวเบอร์ เอ็ม นี่มันก็จะตัวใหญ่กว่านิดนึงเนาะถ้าเป็นเบอร์ เอช นี่ก็อ่าพอดี พอดีเป๊ะๆเลยอันนี้มันก็ตัวโว่งๆนิดนึงแต่ว่าถ้าถามว่ามักแบบไหนก็คือมักแบบนี้แหละทุกคนเพราะว่ารู้สึกกันแล้วแบบมาใส่สบายแล้วก็แพมันก็โคตรดีเลยทุกคนแล้วก็มักในถุงนี้ด้วย เออรู้สึกว่าใส่แล้วมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยเนาะว่าอ่าควายพ่อยงหันเป็นแบบใด โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยซึ่งน้องตัวเองกะ เอารูปควายไปเอานำเฟซเพิ่นแด่เนาะไปเบิ่งควายปาดบักงามๆเออไปเอานำเฟซมาแด่แล้วก็เอาตัวที่พ่อยงเพิ่นส่งมาให้แด่เนาะทุกคน แล้วก็จะเอามาลงใน YouTube ของเราซึ่งตัวเองก็บ่ได้ลักหรือว่าบ่ได้หยังมาดอกแต่ว่าเราก็ขออนุญาตเพิ่นมาแล้วเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยกะเป็นคลิปแรกเลยแหละที่แบบเออได้รีวิวฟาร์มควายงามของประเทศไทยที่แบบว่าง่ายๆเลยคือแบบมีชื่อเสียงโด่งดังของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่จะแบบได้มาพากย์เกี่ยวกับควายงามของเพิ่นแบบนี้เนาะเออน้องตุ๊กก็สิพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าว่าบ่ดีพออย่างก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะกับตัวเองก็พยายามที่สุดแหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะอย่าซักช้าค่ะ ไปดูกันเลย
นี่ก็คือป้ายหรือว่าทางเข้าฟาร์มของพ่อยงนะคะ ซึ่งพ่อยงเขาเป็นคนใจดีมากเลยนะคะทุกคน น้องตุ๊กเองยอมรับเลยว่าพ่อยงเขาเป็นคนดีจริงๆ และน้องตุ๊กเองไม่รู้ว่าจะตอบแทนพ่อยงยังไงนะคะ น้องตุ๊กก็เลยอ่ารีวิวฟาร์มให้พ่อยงนะคะ ซึ่งพ่อยงเองก็ยินดีและก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ให้น้องตุ๊กรีวิวฟาร์มให้ ซึ่งน้องตุ๊กเองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อยงมากเลยนะคะ ชื่อฟาร์มก็คือภูแพงฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มที่แบบมีควายงามสุดๆเลยนะคะ ส่วนนี้พ่อยงก็ได้อัดหรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะ มาให้น้องตุ๊กด้วย น้องตุ๊กแบบ อุ๊ย พ่อยงทำเพื่อหนูขนาดนี้เลยเหรอ ก็คือแบบขอบคุณมากนะคะ ควายพ่อยงนะคะ ก็จะมีควายสีอะไร ควายสีดำแล้วก็ควายดอนนะคะทุกคน ซึ่งมีแต่ตัวที่แบบใหญ่สุดๆเลย และเป็นพ่อยงมีควายเยอะสุดๆเลยนะคะ ถ้าเป็นประเทศลาวเนี่ยแทบมันก็มีอยู่ควายบ้าน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตัวใหญ่ถึงขนาดนี้นะคะ ไอเนี่ยมันคือแบบตัวใหญ่สุดๆเลย พ่อยงอ่ะสูงตั้งร้อยเจ็ดสิบห้าแหละ แต่ว่าควายอ่ะมันสูงกว่าพ่อยงอีก แสดงว่าแบบมันตัวใหญ่มาก คือน้องตุ๊กแค่สูงแค่ร้อยหกสิบห้าเอง แบบควายมันตัวใหญ่จริงๆนะคะทุกคน คือถ้าน้องตุ๊กพูดภาษาไทยไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าน้องตุ๊กไม่อยากพูดภาษาลาวนะคะทุกคน น้องตุ๊กเองก็พูดทั้งลาวและไทยค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นคนประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีคนลาวบ้าง แล้วก็มีคนต่างประเทศบ้างนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปน้องตุ๊ก อันเนี้ยพ่อยงน่าจะอ ให้ควายมันไปอาบน้ำนะคะทุกคน ซึ่งบรรยากาศที่ควายอยู่มันก็คล้ายๆบ้านน้องตุ๊กเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีภู ทางบ้านน้องตุ๊กเนี่ยจะมีภูเยอะมาก แต่ว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยแหละที่แบบได้เห็นสดๆเลยว่า บรรยากาศที่ไทยอ่ะก็มันบรรยากาศที่ไทยแบบแถวแถวชนบทนิดๆนะ มันก็คล้ายๆบ้านน้องตุ๊กเลยนะคะ ต่างแค่ว่าไม่ไม่มีภูเยอะ ส่วนควายประจำฟาร์มของพ่อยงก็คือเจ้าเพชรนะคะทุกคนเป็นควายที่แบบตัวใหญ่สุดๆแล้วก็สวยสุดๆเลย ควายพ่อยงนะคะก็จะมีตัวผู้แล้วก็ตัวแม่ เออก็นั่นแหละ <laughs> ก็มีตัวผู้กับตัวแม่นั่นแหละ ก็คือมีแต่ตัวสวยๆนะคะ ตัวใหญ่มากแบบเขามันอลังการมากเลยอะ
เป็นยังไงกันแด้ทุกคนได้ไปรับชมควายงามของพ่อยงมาละ ทุกคนก็แบบสิฮู้ว่าเออบางส่วนหลาย เอฟ ซี แต่ละคนก็น่าจะฮู้เนาะเพราะว่าอ่าพ่อยงเพิ่นอยู่ประเทศควายงามอยู่ประเทศไทยของเพิ่นก็น่าจะโด่งดังเนาะทุกบางคนนี่ก็อาจจะฮู้แล้วแต่ว่าน้องตัวเองนี่ก็ เป็นครั้งแรกเลยที่แบบได้มารีวิวควายแบบนี้เนาะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบกังกลัวแต่ว่า แต่ว่าสุดท้ายเราก็ทำได้และเราก็แบบเราตั้งใจทำเลยทุกคน เราก็เลยทำได้ <laughs> เพราะว่าเวลาที่น้องตุ๊กเฮ็ดอย่างเนี้ยทุกคนคือน้องตุ๊กพยายามตั้งความหวังให้ตัวเอง ตั้งความหวังและแบบก็บ่ได้ถึงจะแบบตั้งความหวังแบบถึงขั้นสูงดอกทุกคนเขาก็แบบน้องตุ๊กเองก็บ่ได้ตั้งสูงเอาแท้ว่า แต่ว่าตั้งแบบพอดีพอดีแบบคิดว่าตัวเองต้องไปถึงให้ได้นะน้องตุ๊กเป็นคนตั้งความหวังไว้แบบนั้นเนาะ และพยายามให้ตัวเองไปถึงณจุดๆนั้น ถึงแม้ว่าแบบ เฮาสิล้มหรือว่าเฮาสิเจอปัญหาอย่างต่างๆน้องตุ๊กแบบพยายามแก้แล้วก็พยายามหาไปถึงจุดอ่าความหวังนั้นให้ได้ที่แบบน้องตุ๊กตั้งหวังไว้แล้วเราจะไปถึงนั้นถึงมันให้ได้ทุกคนเออเราต้องตั้งใจเราต้องไปถึงให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าอ่า ความหวังนั้นมันจะเป็นความหวังที่แบบ ทำยากแต่ว่าก็ต้องตั้งใจด้วยความตั้งใจของเราเองก็ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดให้ได้เนาะ ถามว่าเพื่อหยังถามว่าน้องตุ๊กตั้งความหวังไปหยังเพื่อหยังก็คือเพื่อ เพื่อพ่อกับแม่แล้วก็เพื่ออนาคตของตัวเอง ที่น้องตุ๊กเฮ็ด YouTube ทุกมื้อนี้ถามว่า เฮ็ด YouTube นี่อ่า เมื่อยบ่เฮ็ด YouTube นี่ ลำบากบ่น้อง เอฟ ซี ก็ว่าว่าน้องตุ๊กบ่มีเวลาตอบเมนต์มาขอแบบคำอธิบายว่าเป็นหยังคือบ่มีเวลาตอบเมนต์ น้องอ่านคลิปนี้น้องตุ๊กว่าไปหลายๆเนาะว่าเป็นหยังน้องตุ๊กบ่มีเวลาตอบเมนต์ก็คือ ตื่นเช้ามาไปสวนยางส่วน ก็อ่าไปสวนยางประมาณ สองสาม ชั่วห้าชั่วโมงเอ้ยสี่ชั่วโมงนี่แหละแล้วก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านนี่ก็น่าจะเป็นเที่ยงแล้วทุกคนมากินข้าวอยู่บ้าน และจากนั้นก็ หาคลิปน้องตุ๊กต้องแบบคิดคอนเทนต์แล้วก็หาคลิปตลอดเนาะ หาคลิปตลอดทุกเวลาเลยนะทุกคนแบบสมองนี่นะทุกคนคิดแต่เรื่องคลิปเนาะแล้วก็ถ้าเป็นช่วงช่วงเรียนนี่คือแบบ ทั้งเรียนแน่แล้วก็ทั้งเฮ็ดคลิปแน่ทั้งช่วยเวียกพ่อแม่แน่คือมันเป็น คือการเฮ็ด YouTube นี่มันเป็นงานที่แบบว่าเป็นอาชีพของตุ๊กเลยก็ว่าได้เป็นอาชีพหลักๆของตุ๊กเลยในตอนนี้เนาะในตอนที่แบบกำลังวัยเรียนอยู่สินะแล้วก็น้องตุ๊กจบม เจ็ดมาคือถามว่าน้องตุ๊กสิเฮ็ด YouTube ต่อบ่น้องตุ๊กสิเอาอยู่อาชีพ YouTube เป็นหลักบ่อะไรสินะ แน่นอนว่า YouTube นี่ถึงว่าสิแม้ถึงแม้ว่าสิไปเฮ็ดเวียกหยังก็ตามแต่ว่า YouTube นี่ขอเอาเป็นแบบอาชีพหนึ่งเลยที่แบบเราจะเฮ็ดมันไปตลอด ถึงแม้ว่า อ่ามันสิมีคนเบิ่งหรือบ่มีคนเบิ่งน้องตุ๊กก็พยายามให้ตัวเองนำเสนอคลิปดีๆให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะแล้วก็พยายามให้อ่าคลิปตัวเองมีสาระสินะ ถึงแม้ว่าบางคลิปนี้ยอมรับน้องน้องตุ๊กยอมรับตัวเองว่าบางคลิปนี้อาจจะแบบคนไร้สาระที่สุดเลย แต่ว่า เอฟ ซี ทุกคนนะคอยแบบทนให้กำลังใจน้องตุ๊กมาโดยตลอดก็คือบ่มีหยังเลยก็คือแบบมีแต่ ขอบคุณขอบคุณอย่างเดียว ก็คือพยายามเท่าที่น้องตุ๊กจะเฮ็ดได้ทุกคน คือทุกๆมื้อนี้น้องตุ๊กเมื่อย แต่ว่าก็บ่เคยเว้าแบบว่าบ่เคยเว้าให้แม่ให้พ่อฟังเลยว่าตัวเองเมื่อยบ่เคยเว้าให้คนอ้อมข้างบ่เคยเว้าให้อ่าไผๆฟังเลยว่าตัวเองเมื่อย มีแต่แบบว่า อืมบ่เมื่อยมีแต่แบบ คือน้องตุ๊กเป็นคนมักยิ้มแม่นบ่แบบเฮ็ดหยังมาแล้วก็ยิ้มตลอดสินะ พยายามแบบบ่ให้คนอื่นคิดว่าเราเมื่อยสินะ คือ เวลาที่แบบเราเมื่อยแล้วเวลาเราเฮ็ดหน้าเศร้าๆนะทุกคนเราจะแบบแฮ่งเศร้าไปใหญ่นะทุกคนพยายามแบบเวลาเมื่อยแล้วก็คือยิ้มตลอดสินะ เพื่อแบบว่าให้กำลังใจตัวเองนะทุกคน ฮู้เวลาแบบถ้าเว้าคำว่าเมื่อยแบบพ่อแม่เพิ่นก็สิอิหยังสิอุกใจนำเราซี้นะน้องตุ๊กก็เลยเลือกที่จะแบบบ่เว้าแล้วก็อ่าให้กำลังใจตัวเองโดยที่แบบการยิ้มให้ตัวเองแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ให้ดีที่สุดสินะทุกคนเออประมาณนี้แหละ คือน้องตุ๊กก็บ่ฮู้ว่าสิ่งที่น้องตุ๊กเว้าเว้าไปนี้มันก็มีความหมายต่อทุกคนบ่แต่บ่ฮู้แต่ว่าน้องตุ๊กก็เว้าความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของน้องตุ๊กออกมาเนาะก็มื้อนี้ก็นำเสนอควายงามให้ทุกคนได้เบิ่งก็คืองามแฮงงามอีหลีเนาะทุกคนก็คือเป็นควายงามที่โด่งดังในประเทศไทยเนาะก็คือยอดไลค์ยอดแชร์อย่างหลายกว่าน้องตุ๊กอีกก็คือน้องตุ๊กก็ดีใจเนาะที่ได้ฮู้จักพ่อยงเนาะดีใจขนาดเลย เพราะว่าเฮ็ดให้น้องตุ๊กฮู้ว่าเออประเทศไทยมีควายงามขนาดนี้เนาะคือแต่ก่อนทุกคนตั้งแต่น้องตุ๊กบ่ทันได้ฮู้จักพ่อยงคือน้องตุ๊กเองบ่ฮู้เลยว่าเอ้าควายงามก็มีว่ะสินะทุกคน คือน้องตุ๊กเห็นแต่อยู่นำบ้านน้องตุ๊กส่วนหลายคนประเทศลาวเนาะเขาจะอ่าพวกเพิ่นจะมักเลี้ยงงัวชนเนาะทุกคนงัวชนเป็นงัวที่แบบตัวใหญ่ๆนะทุกคน แล้วแบบเพิ่นก็เอาไปชนกันในสนามอิหยังซี้นะทุกคนส่วนหลายแม่นอยู่เมืองลองซานนี้เอ้ยอยู่เมืองลองซานหรือว่าเท่าที่น้องตุ๊กเห็นมานี่ก็คือมีแต่งัวชนเลยทุกคนส่วนหลายจะเป็นคนเผ่าม้งเนาะเลี้ยงแล้วก็เอาไปชนกันสินะ แต่ว่าหาก็เคยเห็นควายงามอยู่ฝั่งอยู่ประเทศไทยเนาะแต่ว่าอยู่ประเทศลาวนี่เท่าที่น้องตุ๊กเห็นมานี่ก็คือบ่เห็นบ่เห็นควายงามอยู่ลาวสินะส่วนหลายก็เออบ่มีส่วนหลายดอกคือแบบบ่เห็นหั้นแหละ แต่แบบพอได้มารู้จักพ่อยงนี้แล้วก็ได้รู้จักว่าเอออยู่ประเทศไทยก็มีควายงามแล้วก็ปัดมีแบบนี้เสยจ้ะแสดงว่าอยู่ประเทศไทยยังมีหลายๆอย่างที่น้องตุ๊กบ่ทันรู้แล้วก็อยู่ประเทศลาวนี่ก็ยังมีหลายๆอย่างที่น้องตุ๊กบ่รู้คือกันเพราะว่าบ่ได้ไปเลาะไสทุกคนก็คือ ถ้าว่าได้ออกไปลิ้นไปเที่ยว ก็มีแต่ไปคลิปเท่านั้น ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปนี่พ่อแม่ก็จะบ่ให้ออกไปดอก เพราะว่าพ่อแม่ให้อยู่เฮือนเออเป็นลูกสาวผู้เดียว ให้อยู่เฮือนแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮือนช่วยพ่อแม่แล้วก็เฮ็ดคลิปอยู่นำเฮือนนำซานไปเนาะ ถ้ามีงานมีบุญอยู่ไสถ้าว่าสิได้ไปเล่นไปเที่ยวบ่บ่บ่ได้ไป นอกจากว่าเราไปเฮ็ดคลิปเท่านั้นเราจึงได้ไป คือแต่ก่อนตอนบ่ทันได้เฮ็ดคลิปนี่นะทุกคนเวลาไป เที่ยวไสสินะ ก็ต้องมีพ่อแม่ไปนำไปเที่ยวไสนะบางทีก็บ่ได้ไปซ้ำ แล้วก็ พอเฮ็ดคลิปมานี้พ่อแม่ก็เออป้าให้ไป แต่ว่าไปเฮ็ดคลิปเท่านั้นเลย ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปนี้ก็คือบ่ให้ไป ประมาณนี้นะทุกคนชีวิตน้องตุ๊กเนาะ ก็คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อก็ขอขอบคุณพ่อยงอีกครั้งนะคะ ที่ให้นำมารีวิวฟาร์มควายงามของพ่อยงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ อ่า subscribe ให้เพจพ่อยงหรือว่าเฟซพ่อยงด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย